มรณะในหมู่บ้านชาวประมง ณ หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ริมฝั่งทะเลอันดามันความสงบสุข ถูกทำลายลงเมื่อนายสมหมาย เจ้าของเรือประมงรายใหญ่ของหมู่บ้านถูกพบเสียชีวิตอยู่บนเรือของตัวเองร่างของเขาถูกมัดติดกับเสากระโดงเรือมีรอยแผลฟันปลาฉลามหลายแห่งบนร่างกาย ร้อยเวรหญิงสารพีนักสืบจากตำรวจภูธรจังหวัดถูกส่งมาสืบคดีนี้เธอเริ่มสอบปากคำผู้ต้องสงสัย หนึ่ง นางบุญมีภรรยาของผู้ตาย อ้างว่าอยู่บ้านทั้งคืนรอสามีกลับจากออกเรือ สอง นายชัยลูกเรือคนสนิท บอกว่าแยกย้ายกับนายสมหมายหลังจากเทียบท่า สาม นายสมศักดิ์เจ้าของเรือประมงคู่แข่ง ยืนยันว่าอยู่ที่ร้านอาหารในหมู่บ้านตลอดทั้งคืน สี่ นางสาวแก้วลูกสาวของผู้ตาย อ้างว่าไปเที่ยวกับเพื่อนที่ตัวเมือง จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุร้อยเวรสารพีพบหลักฐานสำคัญ เศษอวนติดอยู่ที่เล็บของผู้ตาย ขวดเหล้าที่มีลายนิ้วมือหลายคน โทรศัพท์มือถือของผู้ตายหายไป พบรอยเลือดบนพื้นเรือที่ดูเหมือนถูกพยายามเช็ดออก จากการสืบสวนเพิ่มเติมนักสืบสารพีค้นพบข้อมูลที่น่าสนใจ หนึ่ง นายสมหมายเพิ่งได้สัมปทานประมงใหม่ที่มีมูลค่ามหาศาล สอง นางบุญมีเพิ่งทำประกันชีวิตให้สามีในมูลค่าสูง สาม นายชัยเคยมีปัญหาขัดแย้งกับนายสมหมายเรื่องส่วนแบ่งรายได้ สี่ นายสมศักดิ์เคยขู่ว่าจะเปิดโปงเรื่องการทำประมงผิดกฎหมายของนายสมหมาย ห้า นางสาวแก้วมีความสัมพันธ์ลับๆกับนายชัย หลังจากรวบรวมหลักฐานและวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมด ร้อยเวรสารพีเรียกทุกคนมาพบและเปิดเผยความจริง คนร้ายคือนายชัยลูกเรือคนสนิทเขาฆ่านายสมหมาย เพราะความโกรธแค้นที่ถูกเอาเปรียบมานาน และกลัวว่าความสัมพันธ์ของเขากับนางสาวแก้วจะถูกเปิดเผย นายชัยวางแผนฆ่านายสมหมายบนเรือ โดยใช้อวนมัดเขาไว้กับเสากระโดงแล้ว ปล่อยให้ฝูงฉลามที่อยู่ในบริเวณนั้นเข้ามากัดกินเขาพยายามลบร่องรอยโดยการเช็ดเลือดแต่ลืมทำความสะอาดใต้เล็บของผู้ตาย ซึ่งมีเศษอวนติดอยู่ นายชัยทรุดลงกับพื้นและสารภาพเขาถูกจับกุมท่ามกลางความตกใจของทุกคน คดีนี้เปิดเผยถึงปัญหาซ่อนเร้นในชุมชนประมงทั้งการเอารัดเอาเปรียบลูกเรือการทำประมงผิดกฎหมาย และความขัดแย้งระหว่างผู้ประกอบการทำให้ทางการต้องเข้ามาตรวจสอบอุตสาหกรรมประมงในพื้นที่อย่างเข้มงวดมากขึ้น